เรียกว่า ศตวรรษแห่งเอเชีย เป็นของจริงครับ เป็นของจริงที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน นี่ในแง่นี้มันมีผลกระทบต่อไอ้เวทีที่เรากำลังดูนี่คือการค้าขายระหว่างจีน กับประเทศในอาเซียนเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะลึกในประเด็นนี้ ผมว่ามีแนวโน้มที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านนะครับจริงๆแล้วคือโอกาสทางธุรกิจเนี่ย4เรื่องด้วยกันที่น่าสนใจ ประการแรกเนี่ยนะครับ ประชากรในทวีปเอเชีย จะรวยขึ้นครับจะมีฐานะที่ดีขึ้นคนชั้นกลางจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินการใช้เนี่ยมันก็จะมากขึ้นการค้าขายระหว่างประเทศในภูมิภาคมันจะต้องมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ผมอยากจะชี้ อีกอย่างคือว่าผู้บริโภคเนี่ย พอเริ่มมี ฐานะดีขึ้นเนี่ย รสนิยมเนี่ยจะมีความจู้จี้มากขึ้นครับ สินค้าก็จะต้องเน้นวัสดุที่มีคุณค่าสูงวัสดุที่หายากการออกแบบก็จะต้องมีการเฉียบแหลมตรงกับรสนิยมต่างๆชีวิตมีความหรูหรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าท่านเนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งสามารถนะครับสนองความต้องการความรวยขึ้นหรูหราขึ้นดีขึ้นอะไรต่างๆในเอเชียได้นี่เป็นโอกาสสำคัญแต่โอกาสที่ผมอยากจะชี้ที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยสำหรับอาเซียนเนี่ย คืออาเซียนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเราอยู่ในทางเสือผ่าน เพราะเราอยู่ระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่ซึ่งจะเป็นสองประเทศซึ่งมีอัตราการขยายตัว แล้วมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับสูงสุดในโลกแล้วต่อเนื่องไปอีกหลายสิบปีครับ คือจีนที่อยู่ทางเหนือแล้วอินเดียที่อยู่ทางตะวันตก เพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้านะครับอีก20ปี30ปี40ปี50ปีสองประเทศนี้จะต้องค้าขายระหว่างกันอีกมากมาย เขาจะค้าขายระหว่างกันนะครับอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางอินเดียซื้อสินค้าอุตสาหกรรมจากจีนหรือจากจีนซื้อซอฟต์แวร์อะไรต่างๆจากอินเดียเพราะฉะนั้นประเทศใดที่อยู่ในฐานะที่จะเชื่อมนะครับระหว่างสองประเทศนี้ได้เนี่ย ย่อมอยู่ในฐานะที่จะมีโอกาสในการทำธุรกิจแล้วประเทศไหนที่จะเชื่อมได้ดีมันก็ต้องประเทศที่อยู่ตรงนี้แหละครับ แนวโน้มที่สองที่ผมอยากจะชี้ก็คือว่าประเทศจีนเนี่ยเวลานี้เนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ยมาถึงจุดที่ควรจะเริ่มสนับสนุนให้กิจการ ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยนะครับออกไปลงทุนต่างประเทศได้แล้ว ที่ผ่านมาคืองี้ประเทศจีนเนี่ยจะมองตัวเองว่าเป็นประเทศที่ เรียกว่ายังอยู่ในระดับพัฒนาระดับต่ำระดับกลางเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสนับสนุนให้การ มีการเอาเงินผลักออกไปลงทุนต่างประเทศนี้อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่อาจจะเปิดเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ พอทำอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าพอเงินดอลลาร์ไหลเข้าประเทศจีน มันก็ไปตุงอยู่ที่เดียวครับ มันไปตุงอยู่ที่ทางการมันกลายเป็นทุนสำรองจนเวลานี้นี่มาก3ล่าสุดนะ 3.2 ล้านล้านดอลลาร์ เยอะที่สุดในโลกแล้วมีแนวโน้มจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วการที่ทุนสำรองเพิ่มขึ้นมากๆอย่างนี้นะครับทำให้จีนตกเป็นเป้าครับ ไม่ใช่เรื่องดีเพราะประเทศมันไม่จำเป็นต้องมีทุนสำรองมากขนาดนั้น พอมีมากขนาดนั้นก็ตกเป็นเป้านะครับตกเป็นเป้าว่า บริหารค่าเงินโดยการกดค่าเงินให้ต่ำเกินไปต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะมีคำแนะนำกับทางการจีนเนี่ยนะครับ ควรจะเปิดโอกาสให้คนภายในเนี่ยเอาเงินตัวเองเนี่ยนะครับออกไปลงทุนต่างประเทศแล้วคือการมีทรัพย์สินต่างประเทศเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้ในรูปของเงินสำรองอยู่ในมือทางการอย่างเดียว เก็บไว้ในรูปของเงินลงทุนของเอกชนซึ่งไปลงต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำประเทศจีนทำอย่างนั้นผลักดันให้ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมไปลงทุนต่างประเทศมากขึ้น การเพิ่มทุนลงทุนสำรองก็จะชะลอ มันจะเพิ่มในรูปของ เขาเรียก foreign investment นะครับแทน แต่ว่าการเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศที่ผมก็จะแนะนำให้รัฐบาลจีนเริ่มผลักดันเนี่ย ส่วนหนึ่งนี่อาจจะเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเอาเงินไปซื้อหุ้นในตลาดหุ้นนะครับแต่ผมว่าอันนั้นก็อาจจะเป็นความสำคัญระดับรองแต่สำคัญระดับแรกเนี่ยคือการลงทุนในลักษณะที่ผมใช้คำว่า foreign direct investment คือการออกไปเนี่ยนะครับ3รูปแบบอย่างแรกไปลงทุนตั้งโรงงานหรือตั้งโกดังในการที่จะกระจายสินค้าผมคิดว่าถึงเวลาที่สินค้าออกแบบโดยคนจีนเองยี่ห้อของคนจีนเองเนี่ยนะครับจะต้องเริ่มมาแล้วมากระจายสินค้านะครับมาตั้งฐานในการขายในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยแรกที่ควรจะต้องมี outbound foreign direct investment เนี่ยนะครับมาเพื่อที่จะมาสร้างนะครับอาณาจักรสำหรับสินค้าของจีนในอาเซียน เรื่องที่สอง จีนเนี่ยนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยอีกกี่สิบปีเนี่ยนะครับ ก็ยังจะเป็นฐานอุตสาหกรรมที่ใหญ่ ต่อไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ วัตถุดิบเนี่ย จะต้องมีการกินการใช้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยต่อไปอีกนานเลยแต่วัตถุดิบเหล่านี้ท่านต้องอย่าลืมว่าเวลามันขุดมาเนี่ยนะครับจากแอฟริกาก็ดีจากออสเตรเลียก็ดีมันจะมาในรูปของก้อนแร่ครับผงแร่ครับ มันจะมาในรูปของลักษณะที่มันเคลื่อนย้ายแล้วค่าใช้จ่ายมันแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่านะครับเรามีการ วางแผนนะครับและให้มีธุรกิจของคนจีนหรือจะมาลงทุนร่วมกันเนี่ยนะครับ แล้ว แปรรูป จากผงจากก้อน ไปเป็นบาร์ไปเป็นแท่งไปเป็นแผ่นไปเป็นม้วนนะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับขึ้นมาแล้ว ขนต่อนะครับจากอาเซียนเนี่ยวิ่งต่อเข้าไปเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยผมว่านี่ดีที่สุดเลย win-win เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งที่จะสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือเวียดนามอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแหล่งที่ศึกษา ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าท่านเป็นนักธุรกิจโดยเฉพาะยิ่งจากต่างประเทศเนี่ยแล้วท่านยังไม่ได้เดินทางไปดูที่ทวายที่ประเทศพม่าเนี่ยผมว่าท่านกำลังจะพลาดโอกาส นะครับท่านกำลังจะพลาดโอกาส การขนส่งเนี่ยนะครับเมื่อทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถจะขนส่งในรูปบาร์ในรูปแท่งในรูปม้วนในรูปอะไรขึ้นไปเนี่ยนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยโดยผ่านระบบรถไฟนะครับถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมาก แนวโน้มในการลงทุนเอาบาวจากประเทศจีนที่3ที่ผมคิดว่าน่าจะมาพิจารณาคือเป็นการลงทุนเพื่อจะพัฒนาประเทศอาเซียนรุ่นใหม่โดยตรง คือบอกตามตรงนะครับธุรกิจจีนเนี่ย ถ้าบอกว่าไปลงทุนที่ฮ่องกงแล้วจะไปแข่งกับฮ่องกงได้ผมว่าอันนี้ฝัน ถ้าธุรกิจจีนบอกจะไปลงทุนในอเมริกานะครับอาจจะได้สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับที่มีแบรนด์เนมดังอย่างไฮเออร์แต่ก็ยังไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายถ้าท่านจะไปลงทุนในยุโรปแล้วบอกจะแข่งกับเขาได้เนี่ยนะครับไม่ใช่ง่ายแต่ท่านไปลงทุนในพม่า โอ้อันเนี้ยธุรกิจจีนนี่มีโอกาสสูงเพราะว่า ความต้องการการกินการใช้มันยังอยู่ในระดับพื้นฐาน นะครับซึ่งยังต่ำกว่าประเทศจีนด้วยซ้ำ ถ้าท่านมาลงทุนในเวียดนาม ผมว่าอันนี้เป็นโอกาสสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับนักธุรกิจไทยทำไมเวลานี้บุ๊กเรือบินจากกรุงเทพไปย่างกุ้งเนี่ยมันถึงยากเหลือเกินก็เพราะนักธุรกิจไทยมองเห็น นะครับว่าโอกาสเนี่ยเวลาพม่ามีการเปิดประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในอินโดนีเซียนะพม่าเวียดนามเขมรเนี่ยความต้องการสินค้าเขาอยู่ในระดับพื้นฐานไทยไปค้าขายได้ครับ จีนก็มาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นโอกาสแต่ว่าถ้าจะให้ดีมันควรจะเป็นโอกาสที่มีการจับมือร่วมกัน3ฝ่าย ถ้าจีนไปตรงผมว่าไม่ใช่ง่ายแต่ถ้าจีนจับมือกับคนไทยไปนะครับแล้วไปร่วมลงจับมือลงทุนร่วมกับคนพม่าร่วมกับ ในเรื่องของ เขมรเวียดนามนี่น่าจะเป็นประโยชน์ โอกาสที่3แนวโน้มในเรื่องที่3ที่ผมอยากจะชี้ก็คือในเรื่องของ ธุรกิจอาหาร คือธุรกิจอาหารและของกินเนี่ยคือพูดง่ายว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเรากำลังมองว่าอีก5ปี10ปี20ปีข้างหน้าเนี่ย กำลังซื้อของคนในจีนในอาเซียนเนี่ยนะครับ จะสูงขึ้นในจีนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคเวลานี้ก็เริ่มเห็นละ จากเดิมบริโภคประเภท แป้งเปลี่ยนมาเป็นเนื้อสัตว์ นะครับเปลี่ยนมาเป็น ผลไม้ที่แปลกหายากเปลี่ยนมาเป็นของที่มันมีคุณค่ามากขึ้นการบริโภคสมุนไพรจะมีความรู้ในด้านนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของกินแปลกๆในอาเซียนเนี่ยอาเซียนนี่เป็นแหล่งอาหารที่ใหญ่โตไม่ใช่เฉพาะไทยนะครับแต่ว่าไม่ว่าอาเซียนประเทศอะไรเป็นแหล่งอาหารที่ใหญ่โตแล้วถ้าเรามองว่า ถ้าท่านสามารถนำส่งอาหารเหล่านี้นะครับ นะให้ไปถึงผู้บริโภคในเมืองจีนเนี่ยนะครับในสภาพสดใหม่และเป็นอาหารซึ่งออร์แกนิกนะครับที่ดีกับสุขภาพเนี่ยผมว่าอันนี้จะเป็นโอกาสที่ดี คือถ้าท่านมองนะครับว่าในอนาคต คนจีนเขาจะไม่กินอาหารกระป๋องเขาจะไม่ต้องการอาหารแช่แข็งแต่เขาจะต้องการกุ้งมังกรที่จับใหม่ๆนะครับจากพม่าวิ่งขึ้นไปนะครับ ผักออร์แกนิกที่ปลูกในไทยวิ่งขึ้นไปหรือผลไม้พิเศษจากเวียดนามวิ่งขึ้นไป ตัดวันนี้ต้องพร้อมขายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่จีนวันพรุ่งนี้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโอกาสอันนี้จะเป็นโอกาสที่สำคัญ แนวโน้มที่4โอกาสและโอกาสสุดท้ายที่ผมอยากจะชี้คือในเรื่องของนักท่องเที่ยวจีน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเที่ยวไทยเนี่ยมันมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมาเนี่ยคือเน้นในเรื่องของ low cost คือมาเนื่องจากว่าประเทศไทยมาแล้วถูกก็เลยมาเน้นดูอาจจะดูโชว์กระเทยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับกลายเป็นเราไป มีความ อะไรมีชื่อเสียงในด้านนี้ แต่ว่าอาเซียน connectivity เนี่ยนะครับในระยะต่อไปเนี่ยมันจะทำให้มีการถ่ายทอด ข้อมูลในการสื่อสาร ถึงกันในภายในอาเซียนแล้วต่อไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อไปยังจีนต่อไปยังอินเดียอะไรต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น ความเข้าใจนะครับของคนเราเนี่ยในละแวกนี้นะครับ ต่อวัฒนธรรมต่อความเป็นอยู่ต่อชีวิตนะครับของคนเนี่ยในละแวกนี้ระหว่างกันเนี่ยนับวันจะมีแต่มากขึ้น ทำไมวันนี้ท่านถึงอยากจะฟังดร.นิติภูมิ นะครับมาเล่าในเรื่องโน้นเรื่องนี้เพราะว่าท่านรู้ว่าดร.นิติภูมิเดินทางไปเยอะและท่านเนี่ยจะมองเห็นอะไรเนี่ยจากแง่มุมของสายตาที่แปลกๆท่านจะสนใจ เวลานี้นะครับรายการที่ท่านเปิดดูเนี่ยในไทยเนี่ยนะครับจะมีรายการที่คนไทยเนี่ยออกไปท่องเที่ยวแล้วก็ทำรายการ มาเสนอนี่เยอะแยะเป็นความสนใจที่ปันไปกับระดับการพัฒนาเศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนครับ จะเปลี่ยนจากการเน้นท่องเที่ยวในลักษณะที่มาดูช้อปปิ้งเรื่องต่างๆเนี่ยผมว่าเขามีโอกาสที่จะเปิดหูเปิดตาตัวเอง พัฒนาตัวเองแล้วมาในลักษณะของการพักผ่อนตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ว่าในเรื่องของชีวจิตฟื้นฟูจิตใจนะครับการผจญภัยดำน้ำนะเดินป่า เที่ยวบอลลูนก่อนย้อนรอยประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นศักยภาพในการที่เราจะพัฒนาการท่องเที่ยว นะครับเพื่อจะเชื่อมโยงระหว่างจีนกับอาเซียนเนี่ยนะครับซึ่งจะมีความ ก้าวหน้ามีความหลากหลายได้มากมาย อีกประการหนึ่งที่เมื่อกี้คุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือว่า แนวโน้มในเรื่องของการพัฒนานะครับ เชียงรายและเชียงใหม่เนี่ยในการที่จะเป็นศูนย์ในเรื่องของ retirement อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และผมคิดว่านี่ก็เป็นแนวโน้มศักยภาพที่สำคัญ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกล่าวโดยสรุปนะครับว่า เรากำลังเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกที่สำคัญมาก นะครับ เป็นยุคที่เอเชีย จะทวีความสำคัญมากขึ้นในอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาครับ แล้วจะเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเปิดโอกาสในการทำเงินทำทองให้กับท่านเนี่ยอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันนี้นะครับ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านผู้มีเกียรติยังไม่ได้คิดจะเริ่มธุรกิจอะไรเนี่ยนะครับ ในวันนี้หากว่าท่านจะยังไม่ได้คิดจะเข้าร่วมหุ้นกับใครนะครับ ท่านกำลังจะพลาดโอกาสที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านไปก็ได้ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านธีรชัยภูวนนารานุบาลนะคะท่านต้องรีบไปขึ้นเครื่องแต่ว่าขออนุญาตท่านอยู่บนเวทีแป๊บหนึ่งนะคะ อยากจะขอเรียนเชิญโอกาสนี้นะคะตัวแทนพาณิชย์จังหวัด4จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านวิทยากรนะคะขอเรียนเชิญท่านเฉลิมพลพงษ์ฉบับนภาด้วยค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะพาณิชย์จังหวัด4จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะ เชียงรายแพร่พะเยาน่านนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ หรือว่าตัวแทนนะคะ ของ4จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ เพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งท่านธีรชัยจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ อย่างที่บอก